My Ready My Idol ตื่นสะใจวัยแซ่บนักบัลเล่ต์จุฬา battle สาวเสียงใสมศว
Come now.
ฮะ
แข่งเกมปริศนาตื่นแซ่บ
แข่งเกมปริศนาตื่นแซ่บ
อุ้ย
ค่ะวันนี้นะคะใหม่ก็จัดหนักจัดเต็มไม่ยอมแพ้ใครแน่นอนค่ะ
เด็กแนวเด็กฮิปสเตอร์อย่างเรานี่ก็ร้องเพลงไม่เป็นรองใครแน่นอนนะคะ ส่วนเรื่องเกมนี่ มาลองกันดูสักตั้งค่ะเป่ายิงฉุบ
เป่ายิงชุบ หนูแพ้
ฉันได้เลือกก่อนนะ
คนเลือกก่อนก็ไม่ได้จะชนะสนุกเสมอไป
ฉันขอเลือกให้เธอแพ้ เอาเลือกอันล่าง พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เริ่มนะงั้นเริ่ม จับเวลาเลยค่ะ ข้อที่ 1 โปรโมชั่นดื่มแล้วขับกับ Ready ลุ้นรับ 5 รส 5 สีดื่มได้ทั้ง Lady และ Gentleman ใช่หรือไม่
ใช่
โอเค ถูกต้อง ข้อต่อไป Lady Gaga เต้นกาโวและดื่ม Lady ถามว่า Lady Gaga ดื่มอะไร
Ready
ถูก ข้อ
เออ
3 ถ้าคนอินดี้ดื่ม Lady ได้แล้วคนที่ไม่อินดี้ดื่มอะไรได้บ้าง แต่ถ้าคนไม่อินดี้อยากลุ้นรถสวิฟ5สี 5 คันต้องดื่มอะไร
Ready
ถูก ข้อ
อ่า
4 คนอินดี้ชอบฟังเพลง Lady Gaga คนไม่อินดี้ก็ชอบฟังเพลง Lady Gaga ถามว่าเวลาดื่ม Lady ต้องฟังเพลงอะไร
อะไรก็ได้
ถูก
มา
ข้อ 5 คนดื่ม Lady ส่วนมากชอบฟังเพลงอินดี้ ถามว่าคนอายุมาก 1 คนกับคนส่วนใหญ่ใครดื่ม Lady มากกว่ากัน
คนส่วนใหญ่
ถูก <laughs> ข้อ
เก่งละสิเก่งละสิ
6คนอายุมากเป็นคนอินดี้แต่เขาก็ชอบดื่ม Lady ถามว่าคนส่วนมากที่อายุมากดื่ม Lady ได้หรือไม่
ได้
โอ้ถูก หมดเวลา
โอ้ทำไมหมดเวลาเร็วอ่ะ
หมดเวลาแล้ว
Are you ready?
Ready go ไปเลย
จับเวลาเลย ข้อที่ 1 โปรโมชั่นดื่มแล้วขับกับเรดดี้รุ่นรับ 5 รส 5 สี แม่สีมี 5 สีใช่หรือไม่
แม่สีมี3สีผิด
เรดดี้มีสี เรดดี้มีสี 5 สี ถ้าเรดดี้ขวดสีแดง 5 ขวดจะมีกี่สี
มีสีเดียว
ถูกต้อง เรดดี้มีสีฟ้าแดงม่วงเขียวฟ้า แล้วแม่สีมีสีอะไรบ้างอะพี่ ติ๊กตอก
แม่สีมี แดงเหลืองน้ำเงินใช่ปะวะ
ถูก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 เรดดี้แจกรถสวิฟ5คัน
เอาถูก เฉย
5 สี คนที่ได้รางวัลจะต้องใส่เสื้อสีอะไร
สีอะไรก็ใส่ไปเถอะ
ดี้กับทอมดื่มเรดดี้ คนดื่มเรดดี้ต้องเป็นดี้หรือเป็นทอม
เป็นได้หมดเลย
ถ้าดื่มเรดดี้แล้วตื่นสดชื่นแสดงว่าเรดดี้ได้ลุ้นรถสวิฟหรือลุ้นสวิตไฟ
คำถามอะไรวะ รุนรถสวิฟ
ข้อต่อไป ถ้าคุณอยู่สวิตเซอร์แลนด์ขับรถสวิฟได้ไหม
ขับได้
ถ้าคุณอยู่สวิตเซอร์แลนด์แล้วให้เพื่อนอยู่ไทย
หมดเวลาแล้วค่ะ โอ้โหอะไรเนี่ยได้กี่ข้อเองเนี่ยอ่านช้าไงอ่านช้า
มะนาว กินจริงเหรอเนี่ย
อืมเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
มะนาวสด มะนาว
อืม
ชิ้นเล็กสุดนะ
อืม เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวมากค่ะ
เธอก็กินมะนาวแบบตื่นแบบวิถีชาวบ้านมาแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราตื่นแบบ lady lady แล้วกันนี่ สีฟ้านี่เป็นรสมะนาวเหมือนกันนะ อืม
ไม่เปรี้ยวอ่ะ สนุกตื่นแซ่บกันไหมคะทุกคนมีใครทายถูกป่าว่าตกลงใครชนะ
อืม
แต่ก็อย่าลืมนะคะ ติดตามกิจกรรมดีๆจาก
อืม
Ready ไว้ในโอกาสหน้าด้วยนะคะ ตอนนี้ขอตัวไปกินมะนาวที่เหลือเยอะมากทั้งหมดนี้ ให้หมดก่อน
งั้นวันนี้ชาและใหม่ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะให้น้องกลับไปกินมะนาวของน้องอย่างมีความสุข
บ๊ายบาย กินด้วยกันไหมคะ
ตามสไตล์ผู้แพ้
กินด้วยกันไหมแบ่งให้บ๊ายบาย
เฮ้บาย
กินกิน
ไม่กิน
กินหน่อย
กลับไปกินคนเดียวเลย
<laughs> บ๊ายบาย
โชคดีนะจ๊ะน้อง